เออเวลาเรานึกถึง AI เนี่ย ภาพจำส่วนใหญ่ก็คงหนีไม่พ้น ChatGPT ใช่ไหมครับ ที่สร้างข้อความได้ หรือ Midjourney สร้างภาพ หรืออาจจะนึกถึงชิปแรงๆ อย่าง NVIDIA
ค่ะ ก็จะเป็นภาพนั้นก่อนเลย
ใช่ครับ แต่ว่าข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้จาก Money Atlas เนี่ยเขาชวนให้เรามองลึกลงไปอีกนิดหนึ่งนะครับ ว่าจริง ๆ แล้วใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังเอ่อโครงสร้างพื้นฐานสำคัญสำคัญที่ทำให้ AI พวกนี้มันคิดได้ มันทำงานได้
อืม น่าสนใจค่ะ
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกสิ่งที่ Money Atlas เขาเรียกว่า AI ต้นน้ำกันครับ ก็คือพวกระบบนิเวศทั้งหมดเลย ตั้งแต่ Hardware หน่วยความจำ เครือข่ายซอฟต์แวร์ ลามไปจนถึงเรื่องพลังงานนู่นเลย ซึ่งมันเป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่ของ AI นะครับ แต่ว่าเอ่อมักจะถูกมองข้ามไป
ใช่ค่ะ ทั้งๆที่มันสำคัญมากๆเลย การคุยกันวันนี้เราก็จะเน้นไปที่บริษัทที่เป็นแกนหลักๆ ในมุมมองของ Money Atlas นี่แหละค่ะ ซึ่งเขามองว่าอาจจะเป็นโอกาสที่น่าสนใจนะ เพราะเหมือนเราไปดูที่รากฐานเลย ก่อนที่เอ่อกระแส AI ปลายน้ำที่เราคุ้นๆกันเนี่ยจะบูมเต็มที่
อื้อหือเหมือนไปดักรอที่ต้นทางเลยว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ เหมือนไปรอที่แหล่งน้ำก่อนคนอื่นจะไปรุมกันที่น้ำตก
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ส่วนที่เอ่อจับต้องได้มากที่สุดก่อนเลยดีไหมครับ Hardware สมองกลของ AI เนี่ย ทุกคนรู้จัก NVIDIA หรือ NVDA อยู่แล้ว ผู้นำด้าน GPU
ค่ะ อันนี้ดังมาก
แต่ Money Atlas บอกว่า เฮ้ย มันมีมากกว่านั้นนะ มันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลย เอาละมาลองแกะดูกันหน่อยครับ ว่ามีใครอีกบ้าง
ได้เลยค่ะ คือนอกจาก NVDA ที่เด่นเรื่องพลังประมวลผลมาก ๆ แล้วเนี่ยนะคะ Money Atlas เขายังให้ความสำคัญกับ TSMC
อ๋อ โรงงานชิปไต้หวัน
ใช่ค่ะ โรงงานผลิตชิปที่ไต้หวันที่เขาทำได้ระดับนาโนเมตรเลยนะ เปรียบเหมือนเป็นเอ่อมือขวาของอัจฉริยะเลย เพราะผลิตชิปให้บริษัทเทคใหญ่ ๆ ทั่วโลก
ครับผม
แล้วก็มี ASML จากเนเธอร์แลนด์ อันนี้ก็สำคัญมาก เขาเป็นเจ้าของเทคโนโลยีการฉายแสงหรือ lithography นะคะ
อ๋อ ที่ใช้สร้างลายวงจรบนแผ่นซิลิคอน
ใช่เลยค่ะ เป็นหัวใจเลย บทความเขาเปรียบเลยได้น่าคิดมากว่า ถ้า AI คือพระเจ้าองค์ใหม่ ASML ก็คือผู้วางพิมพ์ ดี เอ็น เอ ให้พระองค์นั้น
โอ้โห เปรียบเทียบซะเห็นภาพเลย
ค่ะ เพราะเทคโนโลยีเขาเนี่ย มันกำหนดความสามารถพื้นฐานที่สุดของชิปเลย นอกจากนี้ก็ยังมี AMAT หรือ Applied Materials แล้วก็ ARM Holdings ด้วยที่เกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานพวกนี้
ฟังดูแล้วเนี่ย แค่ส่วน Hardware พื้นฐาน ก็เหมือนมีผู้เล่นจริง ๆ ไม่กี่รายเองนะครับ ที่กุมเทคโนโลยีหลัก ๆ ไว้
ใช่ค่ะ ค่อนข้างกระจุกตัวเหมือนกัน
แสดงว่า Money Atlas เขามองว่าตรงนี้เป็นเหมือนปราการด่านแรกเลยสินะครับ ใครจะสร้าง เอ ไอ เก่งๆ ก็ต้องพึ่งพาบริษัทเหล่านี้อยู่ดี ไม่ใช่แค่เรื่องซอฟต์แวร์เก่งอย่างเดียว
ถูกต้องเลยค่ะ
โอเคครับ มีสมองกลที่ทรงพลังแล้ว แต่ เอ ไอ มันต้องจำข้อมูลได้ด้วย แล้วก็ต้องดึงข้อมูลมหาศาลมาใช้ได้เร็วมากๆด้วยใช่ไหมครับ
อืม ใช่เลยค่ะ
คือพลังประมวลผลจะแรงแค่ไหน ถ้าไม่มีหน่วยความจำที่เก็บข้อมูลที่เร็วพอเนี่ย ก็คงเหมือนนักวิ่งเร็วแต่ไม่มีแรงส่ง หรือว่าความจำสั้นอะไรทำนองนั้น
ค่ะ นึกภาพออกเลย
แล้วข้อมูลจาก Money Atlas ชี้ไปที่ใครบ้างครับในส่วนนี้
ประเด็นเรื่องความเร็วนี่สำคัญมาก ๆ ค่ะ ในส่วนนี้บทความพูดถึง Micron Technology หรือ เอ็ม ยู
อ๋อ Micron
ค่ะ เขาเป็นผู้นำด้านชิปหน่วยความจำ ดี แรม แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ สำหรับ เอ ไอ เลยคือ เอช บี เอ็ม
เอช บี เอ็ม
High Bandwidth Memory ค่ะ หน่วยความจำ bandwidth สูง มันเหมือนเป็นท่อส่งข้อมูลขนาดใหญ่พิเศษเลย ที่ติดอยู่กับชิปประมวลผลโดยตรง ช่วยให้ เอ ไอ ดึงข้อมูลเยอะ ๆ มาประมวลผลพร้อม ๆ กันได้เร็วกว่าหน่วยความจำปกติมาก
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มันต้องอยู่ใกล้ๆกันทำงานคู่กันไปเลย
ๆ ใช่ค่ะ แล้วก็มีกลุ่มผู้ผลิตฮาร์ดดิสก์หรือพวกหน่วยความจำแฟลชอย่าง Western Digital ดับเบิลยู ดี ซี แล้วก็ Seagate เอส ที เอ็กซ์ พวกนี้ก็เปรียบเหมือนเอ่อคลังสมองของจักรวาลดิจิตอลนะคะ ที่ต้องเก็บข้อมูลมหาศาลที่ เอ ไอ ใช้เรียนรู้
เข้าใจเลยครับว่าหน่วยความจำนี้ต้องทำงานเร็วมากๆเลย ควบคู่ไปกับการประมวลผล ไม่งั้นทั้งระบบมันก็ช้าไปหมดเกิดคอขวดได้
ใช่ค่ะสำคัญไม่แพ้กันเลย
แล้วพอมีทั้งชิปทั้งหน่วยความจำที่เร็วแล้วเนี่ย ข้อมูลมหาศาลพวกเนี้ยมันจะวิ่งไปวิ่งมาระหว่างกันได้ยังไงครับ ให้มันเร็วพอแบบไม่มีสะดุดเลย
อืมคำถามดีค่ะ
Money Atlas เขาชี้ไปที่คอขวดตรงนี้ว่ามีใครเป็นผู้เล่นสำคัญบ้างครับ เรื่องการเชื่อมต่อเนี่ย
ค่ะ การเชื่อมต่อก็เป็นหัวใจสำคัญอีกอย่างเลย ถัดมาก็คือเรื่องระบบเครือข่ายความเร็วสูงนี่แหละค่ะ Money Atlas ชี้ไปที่ Arista Networks หรือ เอ เอ็น อี ที
Arista
อืม ค่ะ เขาทำพวกอุปกรณ์ network ที่เชื่อมเซิร์ฟเวอร์ เอ ไอ เยอะๆ เข้าด้วยกันให้มันทำงานประสานกันได้แบบเอ่อ real time ในเสี้ยววินาทีเลย
โห ต้องเร็วขนาดนั้นเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็มี Lumentum L U N T O M อันนี้ทำพวกเทคโนโลยีสื่อสารด้วยแสง หรือ Optical Communication
อ๋อ พวกไฟเบอร์ออปติกอะไรแบบนั้น
ประมาณนั้นค่ะ ซึ่งมันเร็วมาก ๆ จำเป็นเลยสำหรับการส่งข้อมูลเยอะ ๆ ในยุค เอ ไอ แล้วก็มี Ciena C I E N อีกเจ้า ที่เชี่ยวชาญการสร้างเครือข่ายส่งข้อมูลมหาศาลผ่านใยแก้วนำแสงทางไกล
การเปรียบเทียบก่อนหน้านี้เรื่องเส้นเลือดเนี่ยผมว่าเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยนะครับตรงนี้
ๆ ค่ะ ชัดเจนเลย
ถ้าไม่มีระบบเครือข่ายดีๆ ก็เหมือนเลือดลมในร่างกายมันติดขัดไปหมด อวัยวะดีแค่ไหนก็ทำงานด้วยกันไม่ได้
ใช่เลยค่ะ ภาพนั้นเลย
เอาละครับ เราไล่เลียงมาตั้งแต่สมองคือ Hardware การจดจำคือหน่วยความจำ เส้นเลือดคือเครือข่าย คราวนี้มาดูฝั่งซอฟต์แวร์กันบ้าง แต่เอ่อไม่ใช่แอปที่เราใช้กันทั่วไปนะครับ
ค่ะ
เป็นซอฟต์แวร์ที่อยู่ลึกกว่านั้นอีก ที่คอยคุมคอยจัดการข้อมูลมหาศาล หรือแม้กระทั่งช่วยออกแบบ เอ ไอ เองเลย อันนี้มันทำงานยังไงกันแน่ครับ ตรงนี้เริ่มน่าสนใจมาก ๆ เลยครับ
ค่ะ ในฝั่งซอฟต์แวร์ต้นน้ำเนี่ยนะคะ แหล่งข้อมูลเราชี้ไปที่บริษัทอย่าง Palantir หรือ พี แอล ที อาร์
Palantir ได้ยินชื่ออยู่
ค่ะ เขาเชี่ยวชาญเรื่องวิเคราะห์ข้อมูลใหญ่ ๆ ซับซ้อน เหมือนมีระบบข่าวกรองอัจฉริยะสำหรับข้อมูลเลย แล้วก็มี Snowflake เอส เอ็น โอ ดับเบิลยู อันนี้ให้บริการคลังข้อมูลบนคลาวด์หรือ Data Warehouse
อ๋อ ที่เก็บข้อมูลใหญ่
ใช่ค่ะ ให้องค์กรใช้เก็บข้อมูลมหาศาล ไปฝึกโมเดลภาษาใหญ่ ๆ หรือ แอล แอล เอ็ม อย่างที่เรารู้จักกัน พวก ChatGPT เนี่ย หัวใจมันก็มาจาก แอล แอล เอ็ม นี่แหละค่ะ
ๆ ครับผม
แต่แต่ที่น่าทึ่งกว่านั้นนะคะ คือบริษัทอย่าง Synopsys เอส เอ็น พี เอส กับ Cadence Design System ซี ดี เอ็น เอส
สองชื่อนี้ไม่ค่อยคุ้นฮะ
ค่ะ พวกนี้เขาพัฒนาซอฟต์แวร์ซับซ้อนมากที่เรียกว่าเครื่องมือ อี ดี เอ หรือ Electronic Design Automation
อี ดี เอ
ใช่ค่ะ มันเปรียบเหมือน เอ ไอ อัจฉริยะเลยนะ ที่ไปช่วยวิศวกรออกแบบชิป เอ ไอ ที่มันซับซ้อนมากๆมากๆ ให้เสร็จเร็วขึ้น มีประสิทธิภาพดีขึ้น พูดง่ายๆก็คือใช้ เอ ไอ มาช่วยออกแบบสมองของ เอ ไอ ตัวอื่นๆ อีกทอดหนึ่ง
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะ ตรงนี้น่าสนใจมาก โอ้โห นี่หมายความว่าความเร็วในการพัฒนา เอ ไอ มันอาจจะเร่งแบบก้าวกระโดดได้เลยสิครับ เพราะมันเริ่มสร้างเครื่องมือมาพัฒนาตัวเองได้แล้ว
อืม ก็น่าคิดนะคะ
Money Atlas เขามีมุมมองต่อผลกระทบตรงนี้ไหมครับ หรือว่าเขาแค่ชี้ให้เห็นความสำคัญในเชิงโครงสร้างพื้นฐาน
เอ่อบทความไม่ได้ลงลึกถึงผลกระทบขนาดนั้นนะคะ แต่จะเน้นย้ำมากกว่าว่าบริษัทพวกนี้คือส่วนสำคัญมาก ๆ ในโครงสร้างพื้นฐานด้านซอฟต์แวร์ต้นน้ำ เพราะถ้าไม่มีเครื่องมือ อี ดี เอ ดี ๆ เนี่ย การออกแบบชิป เอ ไอ รุ่นใหม่ ๆ ที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อย ๆ มันก็จะยากหรือช้าลงมาก ก็ถือเป็นอีกคอขวดสำคัญในมุมมองของ Money Atlas ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เป็นตัวเร่งสำคัญในการออกแบบนั่นเอง
ใช่ค่ะ
ทั้งหมดนี้คือองค์ประกอบที่ซับซ้อนจริง ๆ นะครับ ตั้งแต่ Hardware หน่วยความจำ เครือข่าย จนถึงซอฟต์แวร์ที่มาช่วยออกแบบตัวเองอีกที แต่ Money Atlas ก็ไม่ลืมชี้ไปที่ปัจจัยพื้นฐานที่สุดที่ขับเคลื่อนจักรวาล เอ ไอ ทั้งหมดนี้เลย และมักจะถูกมองข้ามไป นั่นคือพลังงานใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ปัจจัยเรื่องพลังงานนี่มองข้ามไม่ได้เด็ดขาด เอ ไอ กับ Data Center เนี่ยมันกินไฟมหาศาลเลยนะคะ
ใช่ครับ ได้ยินมาเหมือนกัน
แล้วความต้องการก็มีแนวโน้มจะเพิ่มแบบก้าวกระโดดด้วย Money Atlas เขามองว่าแหล่งพลังงานสำหรับยุค เอ ไอ เนี่ยจะต้องพึ่งพาพลังงานสะอาดมากขึ้นเรื่อยๆ เขาก็ชี้ไปที่บริษัทอย่าง Enphase Energy NextEra Energy หรือ First Solar
อ๋อ พวกพลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานหมุนเวียน
ใช่ค่ะ ผู้เล่นในธุรกิจนั้นเลย แล้วเขายังมองไปถึงอนาคตอีกนะคะ ว่าความต้องการไฟฟ้ามันอาจจะพุ่งสูงมาก ๆ จนอาจจะต้องพึ่งพาโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขนาดเล็กหรือ เอส เอ็ม อาร์ Small Modular Reactors
นิวเคลียร์ขนาดเล็ก
ค่ะ ซึ่งปัจจุบันก็มีกองทุน อี ที เอฟ อย่างเช่น เอส เอ็ม อาร์ ที่ลงทุนในบริษัทที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีนี้โดยเฉพาะเลย
โห มองไปไกลถึงขั้นนั้นเลยนะครับ
ค่ะ เพราะพลังงานมันจำเป็นจริง ๆ
เป็นประเด็นที่มองข้ามไม่ได้เลยจริง ๆ ครับ เพราะต่อให้เทคโนโลยี เอ ไอ มันจะล้ำแค่ไหน ถ้าไม่มีพลังงานที่พอและเสถียรมาหล่อเลี้ยงเนี่ย ก็คงไปต่อไม่ได้
ใช่เลยค่ะ จบเลย
โอเคครับ สรุปรวบยอดจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนะครับ Money Atlas ชี้ให้เห็นองค์ประกอบ ห้า ส่วนสำคัญของ เอ ไอ ต้นน้ำ ก็คือ Hardware สมองกล หน่วยความจำพื้นที่จัดเก็บความจำ ระบบเครือข่ายเส้นเลือด ซอฟต์แวร์ต้นน้ำ ระบบสั่งการและออกแบบ และสุดท้ายคือพลังงานเชื้อเพลิง
ค่ะ ครบเลย
แล้วทั้งหมดนี้มันมีนัยยะสำคัญยังไงครับ ในมุมมองของ Money Atlas
ค่ะ แก่นคิดหลักที่ Money Atlas นำเสนอเลยนะคะ ก็คือการมองเห็นโอกาสที่อาจจะต่างออกไป คือการลงทุนใน เอ ไอ ที่ใครๆก็เห็นเช่น พวกแอป หรือบริการปลายน้ำเนี่ย มันก็อาจจะเหมือนเราตามกระแสไป
ครับ
แต่การทำความเข้าใจแล้วก็ลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน เอ ไอ ต้นน้ำเหล่านี้อาจจะหมายถึงการที่เราเข้าไปอยู่ในจุดที่สำคัญมากๆ ก่อนที่กระแสหลักจะไหลมาถึงเต็มๆนะคะ มีการเปรียบเทียบที่น่าสนใจมากว่า ลงทุนใน เอ ไอ ที่ทุกคนเห็น คุณตามเทรนด์ แต่ลงทุนใน เอ ไอ ต้นน้ำ คุณอาจจะอยู่ตรงนั้นก่อนที่เทรนด์จะรู้ตัวซะอีกค่ะ
อืมหืม เป็นการมองที่ต่างมุมออกไปเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ถ้าเราเชื่อมโยงสิ่งนี้กับภาพใหญ่ ๆ นะคะ จะเห็นว่าองค์ประกอบต้นน้ำพวกนี้มันเป็นรากฐานที่ขาดไม่ได้จริง ๆ ถ้าไม่มี Hardware แรงๆ หน่วยความจำเครือข่ายรู้เร็ว ซอฟต์แวร์พื้นฐานฉลาดฉลาด หรือพลังงานที่พอเนี่ย แอป เอ ไอ ปลายน้ำที่เราตื่นตาตื่นใจ หรือที่ธุรกิจเอาไปใช้เพิ่มประสิทธิภาพเนี่ย มันก็เกิดขึ้นไม่ได้หรือทำงานได้ไม่เต็มที่แน่นอน มันคือการมองเห็นความเชื่อมโยงของทั้งระบบนิเวศเลยค่ะ
การคุยกันตามแนวทางของ Money Atlas วันนี้ทำให้เราได้มุมมองที่ลึกซึ้งไปกว่าแค่ตัวแอป เอ ไอ ที่เราเห็นเห็นใช้ใช้กันนะครับ
ค่ะ
แต่มันคือการทำความเข้าใจโครงสร้างพื้นฐานจริง ๆ ที่ค้ำจุนเทคโนโลยีเหล่านี้อยู่ข้างหลัง
ใช่เลยค่ะ แล้ว Money Atlas ก็ทิ้งท้ายด้วยข้อคิดที่เอ่อกระตุ้นให้คิดได้ดีทีเดียวค่ะ เขาบอกว่า เอ ไอ เนี่ยอาจจะสร้างสรรค์ผลงานน่าทึ่งออกมาได้ในพริบตาเดียว
ครับ รวดเร็วมาก
แต่การวางแผนหรือการลงทุนเพื่อรับมือกับพลังการเปลี่ยนแปลงมหาศาลนี้ มันต้องใช้วิสัยทัศน์ที่มองทะลุไปไกลกว่าแค่ความสามารถของเทคโนโลยีที่เราเห็นตรงหน้า นี่อาจจะเป็นคำถามสำคัญที่เราต้องขบคิดกันต่อนะคะ คือ เอ ไอ อาจสร้างภาพได้ในพริบตา แต่การวางพอร์ตของคุณเพื่อรองรับพลังนั้น ต้องใช้สายตาที่มองลึกเกินเทคโนโลยี
เป็นข้อคิดปิดท้ายที่คมคายแล้วก็ชวนให้คิดต่อจริง ๆ ครับทำให้เห็นภาพรวมและความสำคัญของการมองให้ลึกถึงโครงสร้างพื้นฐานจริง ๆ วันนี้ขอบ